วันนี้ข้าเจ้าจะปามาที่เกาะฮอกไกโดแห่งประเทศญี่ปุ่น นะเจ้า ฮอกไกโดนี้เป็นเกาะหนึ่งในสี่เกาะหลัก ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสี่เกาะหลักนี้ก็ได้แก่ เกาะฮอกไกโด เกาะฮอนชู เกาะชิโกกุ แล้วก็เกาะคิวชูเจ้า นอกจากนี้ก็ยังมีเกาะเล็กๆน้อยๆแหมนักหนาปาป้านเลยนะเจ้า
สิบเมตรนี่
เป็นบัวฮอกไกโดเนี่ยแล้วเมืองเนี้ยค่ะเมืองฟูราโนะ
ดู มองไม่เห็น
ตอนนี้เราลองมาทำความรู้จักกับเกาะต่างๆ ซึ่งเป็นเกาะหลักตึงสี่เกาะของญี่ปุ่นกันนะเจ้า ว่าเปิ้นมี background เป็นจะไดพ่อง เอาสั้นๆ ปอสังเขปนะเจ้าเนาะ เกาะแรกก็คือเกาะฮอกไกโด ที่ข้าเจ้ากำลังอยู่นี่นะเจ้าที่ตั้นหันนี่นะเจ้า เกาะฮอกไกโดนี่นะเจ้าแต่ก่อนเปิ้นชื่อเกาะเอโซะ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือสุดของประเทศญี่ปุ่น เป็นเขตการปกครองขนาดใหญ่ บริเวณเกาะฮอกไกโดเนี่ยสภาพอากาศส่วนใหญ่แล้ว ค่อนข้างจะหนาวเย็นตลอดปีสุดปีหนาวเย็นนะเจ้า แต่ว่าเปิ้นจะมีหิมะตกในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนของทุกทุกปีเจ้า ท่านจะเห็นว่าทุกพื้นที่เนี่ย จะเต็มไปด้วยหิมะ ดูดูละเจ้า ขาวโพลนนั่นน่ะ นั่นคือหิมะทั้งนั้นเจ้า บอกว่าพื้นดินบนดอย ต้นไม้ หรือบ่เว้นแม้แต่เสาไฟนะเจ้า เต็มไปด้วยหิมะ เพราะฉะนั้นที่เกาะฮอกไกโดแห่งเนี้ย จึงเต็มไปด้วยลานสกีและรีสอร์ทเจ้า นักท่องเที่ยวเนี่ยเปิ้นนิยมมาเล่นสกี แล้วก็นิยมมาเล่นหิมะกันที่นี่เจ้า ในช่วงหน้าร้อนของเกาะฮอกไกโดเนี่ย อากาศเปิ้นก็บ่ร้อนนะเจ้า อากาศที่นี่จะเย็นสบายกว่าเกาะอื่นๆ ในแต่ละเกาะเปิ้นก็จะมีเมืองหลวงของเปิ้น ที่เกาะฮอกไกโดเนี่ยจะมีเมืองซัปโปโร จะเป็นเมืองหลวง ของเกาะฮอกไกโดแห่งนี้เจ้า เพราะฉะนั้นจะบ่แปลกใจเลยว่า ไปฮอกไกโด ไปซัปโปโรก็คือไปที่เกาะเดียวกันนี้แหละเจ้า สินค้าที่มีชื่อเสียงของเกาะฮอกไกโดก็คือเบียร์เจ้า นั่นก็คือเบียร์ยี่ห้อซัปโปโร ที่ขึ้นชื่อนักหนานั่นแหละเจ้า เรามาดูเกาะต่อไปนะเจ้าเนาะ เกาะที่สองก็คือเกาะฮอนชู ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุด มีพื้นที่ครอบ